ไม่เห็นต้องมีตัวแทนอะไร แล้วตัวแทนพระศาสดาของเราจริงๆคืออะไร ท่านตรัสไว้กับพระอานนท์ บอกอานนท์ธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยกาลล่วงไปแห่งเรา นี่คือบทพยัญชนะที่พระศาสดาทรงตรัสทิ้งไว้ แล้วเราเคารพไหม บ้านเราทุกหลัง มีบทพยัญชนะของพระศาสดาขึ้นหิ้งไหม เพราะอันเนี้ยคือ องค์แทนศาสดาที่ทรงตรัสไว้ ไม่มีอย่างอื่น ไม่มีอย่างอื่น พุทธวจนะ พุทธะคือชื่อของพระพุทธเจ้าวจนะแปลว่าคำที่ออกจากปาก พุทธวจนะ คือคำที่ออกจากปากของพระศาสดา